ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ วันนี้ผมไก่โต้งก็อยู่ที่บ้านคลองคุ้งตำบล
ศรีพิลมครับ
ศรีพิลมอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกผมอยู่กับคุณพี่
บัณฑิต
บัณฑิตเป็นเจ้าของเจ้าช้างไวไฟคันนี้คันที่เท่าไหร่ครับ
6แล้วครับ
คันที่6ที่เห็นอยู่ข้างหลังนะครับ6คันเริ่มเล่นมาตั้งแต่ปีอะไรครับ
ปี49ครับ
49แล้วมีปีอะไรครับ
มี49 51
51
52 53 54
52 53 54 แล้วก็มา63ตัวนี้
เข้ามา ครับผม
ทำไมถึงออกใหม่
ก็แถวบ้านมีเริ่มทำข้าวโพดกันครับแล้วคราวนี้
อ๋อ
เราไม่พอใช้เราต้อง
เอาไปเกี่ยวข้าวโพดด้วย
เกี่ยวข้าวโพดคันหนึ่ง
ที่มาที่ไปก่อนปี49ได้ทำอะไรกันอยู่
ก็ทำเกษตรชาวนานะครับผม
ทำเกษตร นะครับแล้วก็ตอนปี49ในเหตุผลอะไรถึงเริ่มมาใช้เป็นรถเกี่ยวข้าวเจ้าช้างไวไฟ
ก็ เห็นพรรคพวกของพ่อเขาแนะนำมา
ครับ
ก็เลยเข้าไปดูก็เห็นเขาเกี่ยวใช้ได้เกี่ยวดีถ้าชาวนาแบบ ถูกใจก็เลย ชวนพ่อกันไปออกมา ผลตอบรับมาดีมาก
ครับ
ก็เลยขยับขึ้นไป2 3 4ครับผม
4 5แล้วมา 6เป็นอย่างนั้นปกติรับจ้างอยู่แถวไหนบ้างครับ
ครับ ครับ ก็ละแวกแถวตำบลเนี่ยครับนี่ครับ
ไม่ไปไหนเลย
ไม่ไปไหนครับ
ทำกัน3รอบแล้วผมพิราม
ครับ3 รอบ
น้ำดีกินดี
น้ำดีมากครับ
นะครับนิ้วแปลงสวยด้วย
ครับ
แปลงใหญ่ๆยาวๆอย่างนี้เจ้าช้างนี่สบายเลยนะ
ครับ สบายหน่อยครับ
เมื่อกี้พูดถึงคุณพ่อคุณพ่อชื่ออะไรนะครับ
คุณพ่อมานพครับ
คุณพ่อมานพโตเปลี่ยนนะครับตอนนี้คุณพ่อ
ครับผม ได้เสียบแล้วครับ
เสียไปแล้วนะครับก็เสียใจด้วยนะครับแต่ก็คุณพ่อก็ได้
ครับ ทำไว้ให้เยอะครับ
ทำธุรกิจไว้ให้ อย่างนี้พูดว่า
ส่งต่อครับส่ง
เป็นการส่งต่อธุรกิจได้เลย
คือว่าเราก็ที่พ่ออยู่เขาแล้วเราก็เป็นคนขับด้วยดูแลกับพร้อมกันก็
ตั้งแต่นั้นพอคุณพ่อไม่อยู่แล้วเราก็ดูแลต่อได้เป็นธุรกิจของบ้านเลย
ครับผม ครับ เป็น
ความเป็นอยู่ที่บ้านเป็นไงตั้งแต่ใช้เจ้าช้าง
ก็ แบบเงินไม่ขาดมืออะไรก็ดูแลง่าย ครับ
ญาติพี่น้อง
สบายครับ
ดูแลได้
ดูแลได้
ลูกน้องชอบไหมเจ้าช้างไวไฟ
ครับ โหชอบถูกใจ
ได้หัวไร่เยอะ
ครับถูกใจกัน
ซ่อมง่ายไหม
ครับซ่อมง่ายอะไร หาง่ายอะไรครับ
ครับ ครับคุ้มค่าไหมสำหรับเจ้าช้างไวไฟ
ผมเห็นนี่ก็คุ้มค่ากับราคา
คุ้มค่ากับราคา
ครับผม
ไม่น่าถามนะ6
ใช่
คันแล้วนะ
<laughs> ไม่เคยนอกใจเลยครับ
ไม่เคยนอกใจ
ครับ
เอาใหม่จะเปลี่ยนใจไหม
โหคงไม่เลยครับ
คงไม่อยู่กับเจ้าช้างเลยเนาะ
ครับ เราฝึก มาด้วยอย่างนี้เกษตรเลยก็เราแบบผูกพันแล้วครับเหมือนกับผูกพันกัน
หลับตารู้หมดทุกอย่าง
รู้หมดแล้วก็
เป็นอะไรก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กรู้แล้วเสียงจากตรงไหนรู้
ทุกอย่าง รู้แล้วครับ มาจากไหนแก้ไขง่าย
ง่ายด้วย
ครับ
ไม่มีแบบมาจอดตายกลางนาใช่ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี
<laughs> ต้องเปี้ย
ตึงเปี้ยก่อนลงนี่เราดูแลอย่างดี
ครับหมดงานก็ต้อง
ก็ไม่ยากลูกน้องดูด้วยแล้วเราดูด้วยไหมครับ
ลูกน้องด้วยครับต้องเช็คช่วยกันครับ
ช่วยกันเช็ค
ครับ
ไปดูมาเมื่อไหร่คันเนี้ย
คันนี้ไปดูตั้งแต่ วันงาน ปีที่แล้วครับ
ครับ
ครับก็ ไปทำเรื่องจองไว้ก่อน
จองไว้ก่อน
ครับ
อันนี้ออกผ่านสินเชื่อหรือยังไงครับ
อันนี้ไม่ผ่านเลยครับออกกับโรงงาน
ซื้อสด
ซื้อสด
คงไม่ต้องถามเรื่องความคุ้มค่านะครับ <laughs> ซื้อสด ซื้อสดเลย
ครับ
โอเค ปรึกษากันนานไหมกับที่บ้านหรือยังไงเรา
ไม่นานครับ มัน
ก็คิดว่ารถมันไม่พอละเพราะไปเกี่ยวข้าวโพดด้วย
ไม่พอใช้แน่ครับ
เลยตัดสินใจซื้อเลย ง่ายๆสั้นๆครับพี่บัณฑิตมีอะไรอยากจะบอกกับผู้ชมทางบ้านไหมที่กำลัง
ก็
ยังมองหารถเกี่ยวหรือยังไม่เคยเล่นเนี่ย
ว่าที่ผมผ่านมาประสบการณ์ก็คือว่า เราก้าวเดินแบบมาคู่กับเกษตรมานี่คือว่า ผมก้าวมันมั่นคงแบบเชื่อใจได้อะไรเงี้ยครับใครอยากแนะนำแบบใครอยากเล่นเนี่ยจะลองแบบ จะติดใจเลยรักเลยครับ
แล้วยิ่งรุ่นใหม่ๆอย่างนี้เป็นไง
ครับโหกิ๊บเลย
<laughs> กิฟเลยใช่ไหมครับ โอเคครับไม่ต้องพูดเยอะครับตั้งแต่ปี 49 14 ปีครับรถเกี่ยวที่มืออาชีพมั่นใจ
ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณพี่บัณฑิตมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
ครับ